คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีลบเสียงรบกวนออกจากไฟล์วีดีโอด้วยอัตโนมัติทางออนไลน์กับ RunwayML นะครับ
ใจได้ ทุกทีทุกเวลา แค่เปิดช่วงลงมา จะพบความสุขมากมาย เทคโนโลยี
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีลบเสียงรบกวนออกจากไฟล์วีดีโอด้วยอัตโนมัติทางออนไลน์กับ RunwayML นะครับซึ่ง RunwayML เนี่ยนะครับครูติ๊กก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม AI นี้หลายคลิปแล้วนะครับซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือที่หลากหลายและก็มีประโยชน์นะครับมากสำหรับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะเอาฟังก์ชันหนึ่งนะครับโหมดของโหมดหนึ่งใน RunwayML นั่นก็คือการ clean เสียงรบกวนออกนะครับจะมีวิธีการอย่างไรเสียงจะดีเหมือนเดิมไหมหรือเสียงจะสู้กับเว็บอื่นได้ไหมลองไปติดตามรับชมกันครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีลบเสียงรบกวนออกจากไฟล์วีดีโอแบบอัตโนมัติด้วย RunwayML กันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์คำว่า RunwayML นะครับ นี่ผมมีไปแล้วพิมพ์ไปแล้วแล้วก็คลิกเข้ามานะครับRunwayML นะครับก็เลื่อนลงมาหา อยู่ตรงนี้นะครับไอคอนจะประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ Runway มันจะเขียนว่า Runway ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่ RunwayML พอเข้ามาแล้วสังเกตจะมี เขียนว่ามุมบนซ้ายว่า Runway ตรงนี้นะครับแล้วก็มีภาพประกอบอยู่ตรงนี้นะครับเราก็คลิกตรงปุ่มนี้เลยนะครับว่า Try Runway ตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ เคยเข้ามาใช้แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ล็อกอินเข้ามาโดยอัตโนมัติแบบผมเนี่ยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ก็ทำการ sign in เข้ามานะครับแล้วก็สมัครสมาชิกไม่ยากนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ เราก็พอเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขานะครับเราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ มานะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้เจอคำว่าตรงนี้นะครับนี่ Clean Audio นะครับให้หาคำว่า Clean Audio ให้เจอนะครับจะเป็นรูปผู้ชายสวมหูฟังอยู่นะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่คลิกเข้ามาใน Clean Audio นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับพอเข้ามาที่หน้า Clean Audio แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น AI Tool Clean Audio นะครับ ในช่องเปล่าว่างเปล่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถอัปโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ใส่เข้ามานะครับ ก็ไม่ยากเราก็คลิกที่นะครับ Upload Here ตรงนี้นะครับ นี่เราก็อัปโหลดไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ เป็นไฟล์วิดีโอที่เราต้องการอยากจะปรับปรุงเสียงนั่นเองนะครับ สมมติผมก็ไปเลือก หาไฟล์วิดีโอที่ต้องการปรับปรุงเสียงก่อนนะครับ นี่อยู่ที่วิดีโอนะครับ เจอแล้วตรงนี้นะครับ นะคลิกพอคลิก Open ปั๊บนะครับเขาก็จะ ทำการ อัพวิดีโอเราขึ้นไปในระบบของเขานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขีดสีน้ำเงินก็จะเต็มนะครับ พอเต็มแล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ นะทีนี้เราก็ลองฟังเสียงดูว่าเสียงไฟล์ต้นฉบับวิดีโอเราเนี่ยครับที่ส่งเข้าไปเนี่ยมันมีเสียงน้อยขนาดไหนนะครับ เสียงน้อยที่เป็นเสียงรบกวนนะครับ เพราะเรา ไปถ่ายในสถานที่จริงเนี่ยนะครับ เสียงก็จะรบกวนดูตัวอย่างนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะนำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ชื่อว่าแผ่นประคบเย็นสมุนไพรพร้อมใช้ค่ะ โดยพวกเรานะคะได้พัฒนาระบบให้ความเย็น ผ่านปฏิกิริยาดูดพลังงานความร้อนของแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ จะเป็นตัวนี้ โดยพวกเรานะคะจะมี 2 ส่วนก็คือในส่วนของถุงให้ความเย็นจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ และส่วนของแผ่นเจลสมุนไพรที่มีส่วนผสมคือสมุนไพรไทยค่ะ จะเป็นว่านหางจระเข้ ฟ้าทลายโจร ใบบัวบก ผสมกับเมนทอลและเจลาตินเพื่อให้กลายเป็นแผ่นวุ้นค่ะ
นะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้วิดีโอผมก็จะมีเสียงน้อยเสียงรบกวนเสียงที่เข้าแทรกเข้ามานะครับ เป็นเสียงฮืมฮัมมาครับ ทีนี้เราต้องการอยากจะลบเสียงตรงนี้ออกก็ไม่ยากนะครับ ที่ปุ่มด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Clean Audio ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็คลิกเลยนะครับ เพียงเท่านี้เอง นะครับ ลองดูว่าระบบจะ AI เนี่ยนะครับ ลองดูว่าระบบ AI เนี่ยนะครับก็จะทำการ processing ให้เรานะครับ ก็คือการลบน้อยออกจากวิดีโอของเราเลยนะครับ วิธีก่อนๆเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องแปลงวิดีโอนะให้เป็นเฉพาะเสียงก่อนนะครับ แล้วก็เอามา mix เข้ากับวิดีโอใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ RunwayML เนี่ยนะครับเขาลบเลยนะครับ ดูที่ว่า จะดีเหมือนเครื่องมืออื่นไหมนะครับ อันนี้คือการลบไฟล์วิดีโอเลยนะครับ ลบ น้อยออกจากไฟล์วิดีโอนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอลบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองมาเปิดฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองฟังดูนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะนำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ชื่อว่าแผ่นประคบเย็นสมุนไพรพร้อมใช้ค่ะ โดยพวกเรานะคะได้พัฒนาระบบให้ความเย็นผ่านปฏิกิริยาดูดพลังงานความร้อนของแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ จะเป็นตัวนี้ โดยพวกเรานะคะจะมี 2 ส่วนก็คือในส่วนของถุงให้ความเย็นจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ และส่วนของแผ่นเจลสมุนไพรที่มีส่วนผสมคือสมุนไพรไทยค่ะ จะเป็นว่านหางจระเข้ ฟ้าทลายโจร ใบบัวบก ผสมกับเมนทอลและเจลาตินเพื่อให้กลายเป็นแผ่นวุ้นค่ะ
เห็นไหมครับ เสียง noise ต่างๆที่ ในตอนต้นที่เราประสบพบเจอเนี่ยก็จะหายไปแล้ว ตอนนี้ก็จะ clean ออกเหลือแต่เสียง คนพูดนะครับที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็นิ่งพอสมควรนะครับ เสียงไพเราะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นคุณภาพเสียงที่ดีมากนะครับ จากนั้นถ้าเราชอบแล้วนะครับ หรือพอใจแล้วนะครับ เราก็สามารถ เซฟนะครับเซฟงานไปใช้ได้เลยนะครับ ก็คลิก Save to Asset ตรงนี้นะครับแล้วก็เซฟเลยนะครับ จากนั้นก็จะมี pop-up ขึ้นมา มุมล่างขวาตรงนี้ครับ Clean Audio Export Ready to Download นะครับ พร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วนั่นเองนะครับ เราก็กดปุ่ม Go to Asset ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ ยังไม่พอใจกับการประมวลผลนะครับ กับการเอาเสียง clean ออก เราก็สามารถรีเซ็ตตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อัพวิดีโอเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เราก็กดปุ่ม go to asset ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วมันจะมาอยู่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำทดลองใช้ไปอันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลองเปิดตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ปิดก่อนนะครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดอยู่ตรงมุมบนขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเราชอบใจเราก็กด หัวใจให้หน่อยนะครับ1อันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ไปให้คนอื่นก็ได้ หรือจะดาวน์โหลดไปใช้งาน ถ้าดาวน์โหลดก็กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่จะดาวน์โหลดไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็สมมติผมไว้ที่เดสก์ท็อปจะได้หาง่ายๆนะครับ ชื่ออะไรนะครับ เราก็ตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ สมมติผมใช้ชื่อเดิมนะครับ ก็กด เซฟเข้าไปเลยนะครับ นี่เด้งไปแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่เดสก์ท็อปกันนะครับ นะครับ มาที่เดสก์ท็อปนี่วิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้นะครับดับเบิลคลิกเปิดดูดิ นะครับ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะนำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ชื่อว่าแผ่นประคบเย็นสมุนไพรพร้อมใช้
นี่นะครับ ให้ดูตัวอย่างประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคโนโลยีในการ ใช้ AI นะครับลบ เสียงรบกวนหรือลบ noise ออกจากวิดีโอนั่นเองนะครับของ RunwayML นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพียงเราแค่อัปโหลดวิดีโอขึ้นไปให้กับระบบทำการประมวลผลหรือทำการ แก้ไขนะครับลบไฟล์เสียงที่เป็นเสียงรบกวนออกจากไฟล์วิดีโอทำให้เสียงวิดีโอสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวิธีการนี้นะครับ วิธีการ Clean Audio ของ RunwayML ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ผ่านเลยนะครับ ครับและนั่นก็เป็น RunwayML ในส่วนหรือในโหมดของ Cleaning Audio นะครับ ก็เป็นการตัดเสียงรบกวนออกจากไฟล์วิดีโอเราเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการตัดเสียงรบกวนที่ไม่ถูกใจเราออกจากวิดีโอนะครับ ซึ่ง ตัวของ RunwayML นะครับในโหมด Cleaning Video เนี่ยครับ Cleaning Audio เนี่ย จะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าชาวบ้านเขาในส่วนของถ้าเป็นในส่วนของเว็บอื่นที่ครูติ๊กได้แนะนำนะครับ เราจะต้องนำไฟล์วิดีโอนั้นแปลงเป็นไฟล์เสียงก่อน ค่อยทำการลบ สิ่งรบกวนออกจากไฟล์เสียง แล้วค่อยเอามา mix รวมกันใหม่นะครับ ในส่วนของ RunwayML ในโหมด Cleaning Audio เนี่ยนะครับ เราสามารถนำไฟล์วิดีโอนั้นนะครับมาตัดเสียงรบกวนออกได้เลยนะครับ ก็เป็นการประหยัดเวลาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แบบฟรีเนี่ยนะครับ เราจะมีข้อจำกัดในส่วนที่แต่ละไฟล์วิดีโอนั้นที่อัปโหลดขึ้นไปในการ cleaning นั้นนะครับความจุไม่เกิน 64 เมกะไบต์นั่นเองนะครับ ถ้าเราสมัครแพ็กเกจก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เสียงที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับAI ของ RunwayML ก็ตัด clean เสียงสิ่งไม่ลบสิ่งที่เป็นสิ่งที่รบกวนไฟล์วิดีโอของเราออกได้อย่างราบคาบเงียบกริบเลยนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับสำหรับ RunwayML ในโหมดของ Cleaning Audio นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบแนวทางช่องนี้ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แค่เปิดช่องห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมากมาย